สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูในหัวข้อที่ว่า คุณจะเจออะไรช่วงระหว่างนี้จนถึงสิ้นปีนะ จนถึงปลายปีนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณนะ เป็นดวงแรนดอมเหมือนเดิมนะคะ ดวงสุ่มโดยรวมนะ ถ้าใครชื่นชอบพลังงานก็เม้นรับไว้ แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้หน่อยนะ ก็ขอบคุณมากค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ มาดูกันว่าสิ่งที่คุณจะได้พบเจอในช่วงระยะเวลานี้เนาะไปถึงสิ้นปี คุณจะเจออะไรบ้างนะ ก็อย่างแรกก็คือคุณอาจจะได้รับ ความสำเร็จนะในเรื่องของการงาน อะไรก็ตามที่คุณได้ตั้งใจ ใจจดใจจ่อขมักเขม้นที่เอาใจใส่มานะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนหรือว่าการได้ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการงาน บางคนมีงานอดิเรกทำเพิ่ม บางคนก็หาลู่ทางการงานเพิ่มขึ้นเนาะ จะได้รับความสำเร็จแล้วก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะ ก็มีความสุขเกิดขึ้นเลยแหละ สิ่งที่คุณปวดหัว สิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขนะ สิ่งที่คุณหนักอกหนักใจ เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอช่วงดีๆนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเนาะที่ผ่านมา มันจะทำให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานนะ ที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจอะไรก็ตาม มันก็เดี๋ยวคุณจะหา เวลาที่เดินทางไปท่องเที่ยว ได้ชาร์จพลังงานนะ มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว มีโอกาสใช้เวลาส่วนตัวอย่างที่คุณต้องการเนาะ บางคนก็อาจจะไปฮีลลิ่งตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ บางคนไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเลนะคะ และแน่นอนบางคนอาจจะมีการตัดสินใจ ทำอะไรลงไปนะ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเนาะ อะไรที่มันเป็น toxic คุณก็ได้ตัดออกไปจากชีวิต ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมาก มีความสุขมากมายนะ เชื่อได้เลยว่าคุณจะมีการตัดสินใจ อะไร ตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณ toxic ออกไป แล้วมันจะทำให้คุณได้ มีความรู้สึกดีมากๆด้วยนะ เอ๊ะแล้วมันจะมีไพ่ความรักขึ้นมาด้วยนะ คุณอาจจะได้พบเจอความรักดีๆ ความรักครั้งใหม่เข้ามานะ ก่อนสิ้นปีนี้ จะมีคนเข้ามาหานะ เข้ามาพูดคุย ดูว่าเขาคนนั้นอาจจะมีความคล้ายคลึงกับคุณนะ มีความคล้ายความเหมือนที่แตกต่างก็ได้ คือมันจะมีการลงตัวกันถึงแม้ว่าอาจจะมีการแตกต่างกันมากมาย แต่มันจะมีความคล้าย แล้วก็ลงตัวกันได้เป็นอย่างดีนะคะ ว้าว มีความรักเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะพูดคุย ถ้าคบกันไปนานๆนะ อาจจะมีการได้คุยถึงเรื่องเป็นความมั่นคงเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรเอ่ย จะมีคนเข้ามาให้ความรู้สึกชัดเจนกับคุณนะ จะมีความรู้สึกดีๆ กลายเป็นความรักนะคะ บางคนก็จะมีการวางแผนเนาะ แน่นอนล่ะ มีทั้งการวางแผนเรื่องการงาน เพราะมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น วางแผนเรื่องความรัก ถ้ามีคนคบกันอยู่แล้ว มันก็จะมีความชัดเจน กระชับความสัมพันธ์ขึ้นมากกว่าเดิมนะ ก้าวเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกนะ อาจจะคนคุย อาจจะคุยกันในเรื่องของการมั่นการแต่งก็ได้นะคะ มันจะเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเนาะ ส่วนคนที่เจอเรื่อง toxic มา แน่นอนแหละ คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ ซึ่งจะทำให้คุณมาหยุดกับตัวเองสักพักหนึ่งนะ ความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งไปนะ มันก็อาจจะกลับคืนมาก็ได้สำหรับคนที่มีการได้รอคอยความสัมพันธ์เก่าๆนะ ก็มันจะเป็นการที่ถ้ากลับเข้ามาอีกทีอ่ะ มันต้องทิ้งช่องว่างช่องห่างกัน มันถึงจะเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร แน่นอนค่ะ ถึงปลายปีนี้การเงินคุณจะดีขึ้นนะ มีความมั่นคงดีขึ้น ดีขึ้นมากๆเลย ดีกว่าที่ผ่านมา ดีกว่าต้นปี ดีกว่าปีที่แล้วด้วยนะ ก็ดูตามหน้าไพ่นะคะ มันจะดีมากๆนะ เศรษฐกิจอาจจะกลับมาแล้วเนาะ ถึงปลายปีนี้ การเงินคุณดีมากเลย สิ่งที่คุณอาจจะไม่สนใจและมองไม่เห็นว่ามันจะดีในเรื่องไหนอ่ะ มันก็จะทำให้คุณได้ชัดเจนเกิดขึ้นนะมีการชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกความเจ็บปวดที่คุณคิดว่าคุณน่าจะตัดไหมอะไรประมาณนั้นนะ บางคนที่มีความสัมพันธ์ที่ลังเลว่าเอาไงดีจะไปต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือจะพอแค่นี้ คุณจะชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ ก็สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของคุณนะคะ การตัดสินใจของคุณมันจะเป็นแนวทางที่ดี เพราะคุณเป็นคนรู้ดีกว่าใครว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรนะ ดูตามหน้าไพ่เนาะ ก็มันจะเป็นความรักที่ดีงามนะคะ เป็นความรักที่มีความสุข บางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวในช่วงนี้ถึงสิ้นปีแน่นอนเลย คุณจะมีความสุขมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวที่คุณแต่งงานแล้วนะ คุณจะมีความสุขกายสุขใจเพิ่มขึ้นนะคะ มีอิสระ มีความคิดที่ปลอดโปร่งขึ้นนะ ความรู้สึกดีขึ้นแน่นอน เพราะความรักการเงินการงานดีหมดเลย ความรักคนที่เป็น toxic ก็สามารถตัดสินใจหยุดแล้วก็จบปัญหาออกมาได้ คนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ดีก็จะมีการพัฒนาก้าวหน้ากระชับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น แล้วก็คนที่คาราคาซังตัดสินใจไม่ได้มาแต่ไหนแต่ไรคุณจะชัดเจนกับตัวเอง คุณจะตัดสินใจตัดความ toxic ที่ไม่ดีออกไปจากตัวเองนะคะ แล้วก็มา healing ตัวเองอาจจะไปเที่ยว อาจจะไปพักผ่อนชาร์จแบต ซึ่งจะทำให้คุณมีความสุขมากในครั้งนี้ บางคนก็อยู่กับครอบครัว ซึ่งมีความสุขมากเช่นกัน การเงินก็ดีขึ้นนะคะ ช่วงถึงสิ้นปีคุณจะค่อยๆมีโอกาสที่การเงินขยับขยาย แล้วก็มีโอกาสได้เงิน มีโอกาสในเรื่องของความการงานมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะ มันบางทีมันจะมีช่วงก่อนนี้นิดหน่อยนะ ช่วงใกล้ๆนี้แหละเดือน2เดือนนี้บางทีงานคุณอาจจะหนัก หรือคุณอาจจะแบกปัญหาในเรื่องของความหนักอกหนักใจอะไรบางอย่างนะที่มันอาจจะแย่ในความรู้สึกนะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องงานเนาะก็มันอาจจะมีความหนักหนาหน่อย แต่เชื่อได้เดี๋ยวคุณมีเวลาคุณจะไป healing ตัวเองนะ จะไปชาร์จแบตให้กลับมาให้มีความร่าเริงแจ่มใสมีความสุขอีกสักครั้งหนึ่งเนาะกลับมามีความสุขแน่นอนนะคะ แต่มันอาจจะเจอเรื่องแย่ๆก่อนหน้านี้นะ การเงินก็เด่นชัดว่าคุณจะมีการ ได้เงิน อาจจะได้เงินอะไรอะโบนัสหรอ มันจะมีเงินเข้ามานะ บางคนมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ ความรักความสัมพันธ์อะไรก็ดีหมดเลยนะ ช่วงนี้ถึงปลายปี ก็มีทั้งความสำเร็จนะในหน้าที่การงานหรืองานที่คุณได้เอาใจใส่ทุ่มเทไปความรัก บางคนก็อาจจะพบเจอคนใหม่ๆ ถ้ายังโสดอยู่นะคะ ก็ขอให้เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่าน ชื่นชอบพลังงาน ขอให้ทุกคนน้อมรับพลังงานเอาไว้นะคะ กดบันทึกเซฟไว้เพื่อจะดึงดูดพลังงานเข้าตัวเองนะ กดแชร์กดไลค์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ ก็ขอให้ลูกเพจทุกท่านคนติดตามนะคะ แฟนแฟนลูกดวงทุกท่านก็ขอให้มีความสำเร็จมีความสุข ได้รับพลังงานที่ดีกันทุกคนทุกท่านใครเมนรับพลังงานขอให้ได้เต็มเต็ม100%ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ